ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายนนะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการ แสงเทียน กับคานครับ น้ำหนัก 134 ต่อ 136 นะครับส่วนสูง 173 ต่อ 177 อายุ 21 ต่ออายุ 23 นะครับ แสงเทียนนั้น 96 ไฟต์ครับชนะ 69 แพ้ 24 เสมอ 3 ครับ ขานั้น 20 ไฟต์ครับชนะ 16 แพ้ 4 นะครับนักชกจากไอร์แลนด์ครับ โอ้โหดวงตาแกสวยมากนะครับขาเนี่ยดวงตาสีฟ้าเลยนะครับ ฝากกันอีกครั้งนะครับย้ำกันอีกครั้งว่าสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลเรามีมวยด้วยกัน 5 วันนะครับ วันจันทร์คิวของศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสดแล้วก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานส่วนวันอาทิตย์เป็นป่าตองคอมแบทนะครับ โดยฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีพร้อมทีมงานมือโปรอย่าง บอสพัฒนะครับ แสนสดาลูกบ้านใหญ่ ครับ5รายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ และขอบคุณวีนัมนะครับอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์มวยไทยที่ส่ง อุปกรณ์สวยๆมาร่วมสานความยิ่งใหญ่กับป่าตองไฟท์ไนท์ครับ ป่าตองไฟท์ไนท์ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกกิติสมสนั่นนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับที่เปิดโอกาสให้ทีมงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นั้นได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ชมกันนะครับขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ต ที่ให้การสนับสนุน ป่าตองไฟท์ไนท์ด้วยดีเสมอมาครับ ก็ฝากย้ำถึงแฟนๆนะครับว่านอกจากเราจะติดตามชมผ่านทาง สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 แล้วนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะติดตามชมทางช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ และติดตามข่าวสารได้ใน Instagram นะเพชรหนุ่มน้อย gym ครับ แสงเทียนนี่ หยุดไปนานนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ก็ต้องบอกว่าเลือกเวทีไป 2-3 เดือนเหมือนกัน นะครับก่อนจะกลับมาอีกทีหนึ่ง เด็กสงขลานะครับ แหลมสมิลา
โอ้ยทำท่าจะฮอตสุดๆนะ แต่มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าพี่อ้น
และ แหลมสมิลา
นกน้ำเพลินตาสัตว์มีหลาเพลินใจ
<laughs>
ก็บอกว่าเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป่าศูนย์การค้าแดนใต้ครับ
มอง มองตาก็รู้ใจนะครับเอฟเด <laughs> อย่าถามนะว่าผมเชียร์ใคร
<laughs> ผมจำของพัทลุงนะแม่น
พัทลุง
<laughs> เมืองหนังโนรา
อ๋อ มาแล้วครับซ้ายของแสงเทียนซ้ายสมิลาครับ
ยาวๆไป
มาแล้วครับซ้ายสมิลา เจอขวาของขาแล้วครับ
นักชกจากไอร์แลนด์นะฮะ ซ้ายเจอขวานะพี่อ้นนี่ต้องบอกว่า
อยู่ที่จังหวะแล้วครับ
เขาบอก อยู่ที่ใครจะออกก่อน บางคนบอกว่าออกก่อนออกหลัง มันต่างกันยังไง
ชิงจังหวะได้ก่อนนี่ก็ได้เปรียบนะครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเตะแล้วคาเป็นนี่ก็โอ้โห
คือ muay thai นะมันมีลูกแก้ลูกกัน
ใช่ครับ
พี่อ้นนะ
มาแล้วครับซ้ายโอ้โห
บางครั้งก็บอกว่าลูกที่สมควรฟาวล์หรืออะไรเนี่ยแต่ถ้าว่าไปใช้กับลูกแบบนี้ผมรู้ไปใช้กับพวก สมรักคำสิงห์สามารถพยาอรุณเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เขามีลูกแก้ลูกกัน
ใช่ครับ ก็อย่างที่ผมเคยเรียนว่าเตะกระจับไม่ผิดกติกาเนี่ยเพราะอะไรเพราะ ให้คู่ต่อสู้มาเตะสามารถไปยักรุ่นนี้ไม่เคยโดน เพราะแกกันไว้ได้หมด ครับเอาละครับคานพยายามจะวางแข้งขวาพยายามจะเน้นเจอหมัด 1-2 จังหวะวางซ้ายของแสงเทียนโอ้โห
ขวาคืนครับ คู่แรกนี่มันเลยนะพี่อ้นนะเอามาดูคู่สองครับ
โอ้ย
ใส่กันหนักๆตั้งแต่ยกแรกครับนี่แหละครับ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ
จังหวะเตะซ้ายนี่คานแกก้าวมาต่อยขวาแล้วครับ แสงเทียนวางซ้ายวงใน ล็อกในได้ครับ กรรมการต้องแยกออกมา แต่เมื่อเช้านี่โอ้โหผมชื่นชมดวงตาของคานนะครับ แกเป็น นักมวยที่ตาสีฟ้าสวยมาก <laughs>
<laughs> นึกว่าตาเพชฌฆาต
ตาแกสวยตาสีฟ้านานๆเราจะเห็นนะ
ไม่ใช่ใส่คอนแทคเลนส์นะพี่อ้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่นะ
ตาธรรมชาติครับธรรมชาติของคนไอร์แลนด์แหละครับ อยากถีบซ้ายแม่
อย่าว่าแต่พี่อ้นเลยหน้าตาเงี้ยเห็นสาวๆเห็นโอ้โหครับ
<laughs>
ปลื้มครับ แต่ว่าหนุ่มไทยที่ต้องเข้มข้นแบบแสงเทียนเขา
เอาละครับล็อกในได้ครับแสงเทียนพยายามจะกดคอไว้ แล้วกดแขนอยู่เลยครับ โอ้ยปักด้วยศอกขวาครับคานแล้วตีด้วยเข่าขวา
อ้าว
พยายามจะหมุนเหลี่ยมครับ
อ้าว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 หมดยกหมดยกก่อนหมดยกก่อน
โอ้โห ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะถีบขวาของแสงเทียนครับแม่ถีบได้สวยครับแล้ววางแข้งซ้าย จังหวะที่คานพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับนี่ครับหลอก จะเตะเป็นเปลี่ยนเป็นถีบเจอหมัดสวนเลยครับ แล้วมาแล้วครับหมัดขวาของคาน แล้ววงในปักด้วยศอกขวาครับคาน แสงเทียนพยายามจะเสียบด้วยซ้ายโอ้แลกกันมันเลยครับ
Ladies and gentlemen, it's our next competition. We have a championship Patong Fight Night is with 164 between the warrior from Half Thai Japan and the warrior from Germany. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชกกันในพิกัด160 ปอนด์ครับชิงแชมเปี้ยนระหว่างลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับเบคแฮมสอบุญธรรมครับเจอกับนักชกจากเยอรมนีครับลีออนทชานและก็ thank you Miss Angel from Singapore show the champion belt. Thank you very much.
คุณอาพลาดไม่ได้นะครับ เบคแฮมนี่ช่วงหลังโอ้โห เดินสายไปต่อยทั่วแล้วครับ ต้องบอกว่าเกิดจากที่นี่เหมือนกันครับเกิดจากป่าตองไฟไนท์นะครับก่อนจะโกอินเตอร์นะครับเบคแฮมเอาละมาดูคู่นี้กันก่อนวงในครับคนละดอกคนละที่ครับ คานก็ไม่สนนะครับ ดูพยายามจะขวางหน้าแล้วตีด้วยขวาแสงเทียน พยายามกดแขนแล้วตีด้วยซ้ายครับ
วัดกันที่การยืนระยะเลยครับดูว่า แสงเทียนยืนระยะเป็นอย่างไรพี่อ้น หายไปหลายเดือนนี่
ต้องพิสูจน์แล้วครับโอ้พยายามจะลงล่างพยายามจะเล่นงานบริเวณพับในแล้วครับแสงเทียน ขยับเข้ามาครับคานทิ้งด้วยศอกแล้วล็อกใน โอ้โหแล้วครับศอกซ้ายของแสงเทียนแล้ววางแข้งซ้ายเจอศอกซ้ายสวนตีด้วยขวาครับคานตีด้วยขวาตีด้วยขวาเจอเหลี่ยมเลยครับโอ้โห สวยงามครับดอกนี้
ตื้อตลอดกันครับคาน อย่าปากเขียวหน้าเขียวนะพี่อ้นนะ
<laughs>
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับโอ้ย
โอ้โหคนละดอกคนละทีครับ สายมา พยายามจะปักด้วยศอกซ้ายเจอศอกซ้ายสวนครับโอ้คานกลัวที่ไหนครับ
นี่แหละครับสดบทเก่าครับต้องบอกว่าสดบทเก่าอีกแล้วครับ คู่ที่ผ่านมานี่สดบทเก่าไปแล้วครับสดอุ
โอ้ย
้ย
โอ้โหร้องพร้อมๆกันเลยครับศอกขวาของคาน แสงเทียนไล่แขนแล้วตีด้วยซ้ายพยายามจะขวางหน้าแล้วตีครับคานครับโอ้โหแลกกันมันจริงๆครับคู่นี้
เด้งครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมือ
โอ้โหคู่แรกว่ามันแล้วครับคู่นี้นี่ ซุปเปอร์มันเลยครับ ตบด้วยฮุกซ้ายครับคานเจอศอกขวาล็อกในเสียบด้วยซ้าย แสงเทียนถอดมาพยายามจะเสียบครับคานโอ้โห แลกกันมันครับ
มาแยกก่อนแยกก่อนครับ อย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบเด็ดขาดครับแสงเทียน เดี๋ยวเทียนจะดับครับ
โอ้ศอกซ้ายเจอเข่าขวางหน้าตีด้วยโอ้ยเข่าขวาครับจังหวะขวางหน้า โอ้ตีก็ไปเต็มกระบาลเลยครับ
พูดไม่ทันขาดคำพี่อ้นพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้โห
แสงเทียนจะดับเลยหรือเปล่าครับ
โอ้โห
แสงเทียนเจอลมพายุ
โอ้โห โอ้โห แสงเทียนดับจนได้ครับ โอ้กำลังแลกกันมันๆนะครับจุดเปลี่ยนของเกมนิดเดียวครับจังหวะขวางหน้า โอ้โหก้มลงมาเสียบด้วย เข่าขวาแล้วครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าๆให้ชมครับ จุดเกิดเหตุอยู่ตรงไหนแลกกันนี่ครับจังหวะตัดล่างของแสงเทียนทำได้ดีครับ แล้วนี่ครับจังหวะปักศอกขวา แล้วขวางหน้าโอ้โหนี่ครับขวางนี่ครับเสียบด้วยซ้ายครับเต็มหน้าเลยครับโอ้โหแล้วอัดเข้าไปอีกดอกครับ โอ้โห พยายามจะลุกขึ้นมาสู้แล้วนะครับ ดูอีกมุมครับโอ้โหเต็มๆเลยครับแล้วนี่ครับอ๋อเต็มกระโดงคางเลยครับดอกที่สอง
By the way of knockout on the winner, the champion, blue corner, Kantenya. Congratulations again for the new champion from Thailand.